เช้าวันนี้มาอยู่ที่ถนน ช้างคลานนะคะ บริเวณหน้าของโรงแรม ดุสิตปรินเซสค่ะ เพื่อจะมารับประทานอาหารเช้านะคะ ในบรรยากาศแสงแดดอุ่นๆ ยามเช้าที่โรงแรม ดุสิตปรินเซสค่ะ นี่นะคะ พบกันที่นี่ทุกเช้า A Good Day Breakfast 7 โมงเช้าถึง 10 โมง บริเวณด้านหน้าของโรงแรมดุสิตปรินเซสเชียงใหม่นะคะ อาหารเช้า เริ่มต้นที่ 50 บาทค่ะสำหรับโรงแรมระดับ 5 ดาวแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็น จุดบริการนะคะ จะเห็นว่ามีคนมารับประทานกันเยอะทีเดียวค่ะ ก็มีที่นั่ง สวยๆอยู่ด้านหน้าโรงแรมนะคะ เมนูอาหารเช้าก็จะมีชุดไข่ปังนะคะ อันนี้คือชุดไข่ปัง 50 บาท
ไก่สาม
นะคะ
ใช่ครับ
ชุดครับมาดามก็จะเป็นไข่ดาวกับแฮมแล้วก็ขนมปัง 50 บาท แต่ถ้าจะเอากาแฟด้วยนะคะก็ 80 บาท
ไข่ปังนะ
ชุดขนมจีบซาลาเปา ขนมจีบ 25 บาทซาลาเปาไส้ครีมไส้หมูแดง ไส้ไข่เค็ม ก็เลือกได้นะคะ สั่งกับพนักงานได้ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะคึกคักนะคะ ทำกันสดๆร้อนๆค่ะ
สั่งไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวสั่งซาลาเปากับขนมจีบกลับบ้านด้วย ซาลาเปาก็มีไส้ครีม ไส้หมูแดง ไส้ไข่เค็มนี่คือไฮไลท์เลยนะคะ นี่ค่ะสถานที่นี้นะคะดุสิตD2 ดุสิตปรินเซสค่ะ นี่เรานั่งทางด้านหน้า ด้านหลัง ของโรงแรมนะคะ มี สวนกล้วยไม้ค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับชุดอาหารเช้าค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดไข่ปังค่ะ ก็จะมีขนมปัง ไข่ ออมเล็ตนะคะ แล้วก็เบคอน รวมทั้งไส้กรอกด้วยนะคะ แล้วก็กาแฟค่ะ กาแฟสดรสเยี่ยมนะคะ วันนี้ทาน ลาเต้ค่ะ ถ้าสั่งเฉพาะชุดไข่นะคะก็ 50 บาท ถ้าสั่งเป็นเซตแบบนี้ก็ 80 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครว่างนะคะเช้าๆก็แวะมานะคะ7โมงเช้าถึง 10 โมงนะคะบริเวณหน้าของโรงแรมดุสิตปรินเซสถนนช้างคลานค่ะมารับประทานอาหารเช้าโรงแรม 5 ดาวในราคา ประหยัดค่ะอร่อยกันด้วยค่ะ ไปเจอกันนะคะ